คือเมื่อวันก่อนเนี่ยผมเนี่ยก็ได้ทำการไปเช็ค Facebook ตามปกติของผมนี่แหละ แล้วก็เช็ค YouTube นะ เช็คหลังบ้านอะไรตามภาษาของผมปกติ และที่สำคัญก็คือต้องเช็คคอมเมนต์ด้วยนะแต่ละคลิปนะ ผมก็ได้ทำการไปเช็คคอมเมนต์ของคลิปล่าสุดที่ผมได้ทำนั่นก็คือคลิปที่ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับผมบวช และในคลิปนั้นผมได้บอกไปว่าถ้าใครอยากจะให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้แฮชแท็กกันไว้ ซึ่งมันก็มีแฮชแท็กมากมายหลายหลายแบบเลยที่แฮชแท็กแบบว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับแบบนี้ แต่มีแฮชแท็กหนึ่งที่ผมได้เจอแล้วผมรู้สึกว่าผมตะหงิดขึ้นมานั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยกันนี้อ่ะ และที่สำคัญมันเกิดอะไรขึ้นกับช่องกู คือมีคนคอมเมนต์ว่าเนี่ยให้ผมทำเกี่ยวกับเพื่อน นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละ แต่ผมค่อนข้างที่จะ กลุ้มใจนะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะทำให้ผมตัดสินใจยากในการจะพูด ถามว่าเรื่องนี้ผมมีไหมที่ว่ามีเพื่อนแบบนี้ ผมต้องบอกเลยว่าผมมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ว่าที่การที่ผมจะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะดูถูกหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ เอาอย่างนี้ ถ้าเราจะมาเล่าเรื่องอันนี้กัน ผมอยากจะขอพูดสิ่งหนึ่งก่อน โดยเฉพาะคำที่พวกคุณได้เขียนกัน นั่นก็คือ เกย์ เกย์ไม่ใช่คำด่า เกย์ไม่ใช่คำดูถูก และเกย์ไม่ใช่ใคร และคำว่าเกย์คุณไม่ควรที่จะเอาไปพูดกับใครเสียหายๆนะครับ ผมจะบอกว่าไอ้คำว่าเกย์เนี่ย มันก็เป็นแค่บุคลิกของคนคนหนึ่งที่เขาได้แสดงออกมาที่เขาเป็นหรืออะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งผมไม่ได้แอนตี้อะไรกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว คือถ้าคุณจะเป็นผมก็ไม่ได้สนใจหรืออะไร ถ้าคุณเป็นแล้วคุณเป็นคนดี ถ้าคุณเป็นแล้วคุณเป็นคนดี ผมก็ยินดีด้วยนะ เอาล่ะ เมื่อเราพร้อมที่จะรับฟังรับชมกันแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เราต้องย้อนกลับมาเมื่อตอนที่ผมนั้นอายุได้ 17 ปี 17 ถึง 18 ปี เป็นช่วงที่ผมนั้นกำลังเล่นเกมอยู่ตามปกติของผมนี่แหละ ผมก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะที่วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก ฝันเฟื่องแล้วก็ฝันอะไรโง่ๆไปวันๆนะไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะนอกจากเล่นเกมไปวันๆผมก็เล่นเกมตามปกติของผมเนี่ยแหละ เล่นเกมที่เล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเกมอะไรนอกจากเกมแนว MOBA เกมแนว FPS ยิงปืนก็มีอยู่เพียงแค่นั้น MOBA ผมก็เล่นพวก LOL นะก็แบบ League of Legends อะตอนนั้นผมก็เล่นมาได้ 5 ปีแล้วณปัจจุบันตอนนี้ แต่ก็ไม่เคยพัฒนาอะไรสักอย่างเพราะว่า ไม่ได้จริงจังอะก็เล่นเล่นเรื่อยๆเล่นแบบชิวๆอะนะ ผมเนี่ยก็เล่นเกมตามปกติของผมเนี่ยแหละ แต่มีอยู่วันหนึ่งวันที่ผมนั่งเล่นเกมอยู่เนี่ย ผมก็มี TalkTalk อ่ะนะวัยรุ่นเราจะจำได้ไหม TalkTalk สมัยนั้นคือ TalkTalk เนี่ยกำลังฮิตมากแต่ตอนนี้คือไม่รู้คือ Garena เนี่ยมันอัปเดตใหม่ใช่ไหมมันอัปเดตให้ว่ามันอัปเดตไม่ให้แบบว่า TalkTalk เอาออกไปแต่ว่าคนที่จะกลับไปใช้ TalkTalk ได้ก็คือมันยังเหมือนจะใช้ได้อยู่มั้งเมื่อปี2ปีก่อนแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วนะครับ ผมก็ใช้ TalkTalk นี่แหละคุยกันตามปกติยุคนั้นเนี่ย TalkTalk เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเข้าไปแล้วมียศมีหัวอะไรนะก็แบบว่ายศสีม่วงยศสีเหลืองสีอะไรเป็นมงกุฎอะไรเงี้ยผมก็เป็นเอาง่ายๆว่าเป็นคนที่อยู่ใน TalkTalk ของเพื่อนผมนั่นก็คือคุณวุฒินะวุฒิเนี่ยก็เป็นเอาง่ายๆเป็นเจ้าของ TalkTalk นั้นผมเนี่ยก็ได้เป็นหัวอยู่แล้วผมสามารถทำอะไรก็ได้เอาง่ายๆว่ายศเท่ากับวุฒิเลยแต่เพียงแค่ว่าไม่สามารถเตะไอ้วุฒิออกได้หรืออะไรได้ก็คือง่ายๆว่ารองจากไอ้วุฒิผมเนี่ยก็อยู่ในนั้นแหละก็คือง่ายๆผมเป็นเพื่อนสนิทวุฒินะเราก็แบบเป็นหัวอะไรผมก็เป็นหัวอยู่แล้วนะผมก็ดูแล TalkTalk ของผม TalkTalk ผมเนี่ยจะมีคนเข้าอยู่ประมาณ 6-8 คนนะในแต่ละวันบางทีก็จะมีเพื่อนที่แบบว่าอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเข้ามา ก็เป็นพวกแบบว่าเพื่อนมากมายก่ายกองแล้วก็เพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่คนละซีกโลกนะแล้วก็อยู่แบบว่าใกล้ๆเนี่ยแหละแต่ว่าก็คือมาเจอกันในเกมแต่ว่าเขาอยู่ใกล้ๆแต่ไม่มีโอกาสได้หา ผมกับวุฒิเนี่ยก็เล่นเกมกันตามปกตินี่แหละมันมีอยู่วันหนึ่งครับเป็นวันที่วุฒิเนี่ย เขาได้ทำการเล่น League of Legends ตามปกติของเขาเลย นะ League of Legends ถ้าเป็นไปได้จ่ายผมหน่อยก็ดีนะ ผมอุตส่าห์โปรโมทเกมกูแล้วเนี่ยเล่นอยู่เนี่ย Wild Rift ก็เล่นนั่นเนี่ย ผมเนี่ยก็เอาง่ายๆว่า เล่นไปตามปกติแหละไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งวุฒิได้เอาคนคนหนึ่งเข้ามาใน TalkTalk วุฒิบอกว่าคนคนเนี้ยเป็นผู้หญิงซึ่งผมไม่ได้แปลกใจหรือเอะใจอะไรหรอกเพราะว่าผมไม่ได้สนใจพวกอันนั้นอยู่แล้วคือจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมก็ไม่ได้สนใจหรืออะไรเพราะว่าผมก็อยู่ในท้องผมก็นั่งแค่คุยกับเพื่อนสิ่งที่ผมสนใจก็คือการได้อยู่กับเพื่อนแค่นั้นผมไม่ได้สนใจคนอื่นเข้ามา วุฒิเนี่ยก็ได้เอาคนคนนี้เข้ามาเพราะว่าโปรไฟล์ในเกมเนี่ยใน LOL เนี่ยเขาเป็นเหมือนผู้หญิงเลยก็คือเขาเล่นแต่ตัวผู้หญิงเขาจะเล่นตัวอะไรบ้างอะถ้าคนที่เล่น LOL เป็นนะครับใครที่รู้จักตัวละครก็น่าจะรู้จัก3ตัวนี้ที่ผมจะพูดนั่นก็คือแคทเธอรีนนะคาตาลีน่านะครับแล้วก็ลัคนะ3ตัวนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของคนคนนี้นะคนคนนี้ก็เหมือนกับผู้หญิงซึ่งโปรไฟล์ของผมใน League of Legends ก็เหมือนผู้หญิงจริงๆแหละเดี๋ยวขึ้นให้ดู
Oh my God! Wow!
ก็ผมเนี่ยก็เล่นเลน support นะผมชอบเล่น support คือด้วยความที่ว่าผมชอบช่วยคนแล้วก็เป็น support มาตลอดนะ ประจวบเหมาะเลยเป็นตอนที่วุฒิได้เอาคนคนนี้เข้ามาวุฒิเนี่ยได้หลงเลยว่าคนนี้เป็นผู้หญิงแน่นอนแล้วก็ประเด็นก็คือคนคนนี้เล่น support เหมือนกัน support ในที่นี้คือเขาเล่น support ที่ค่อนข้างที่จะดุดันและก็โหดกว่าผมมากเป็น support ที่ค่อนข้างที่จะห้าวแล้วก็เก่งแล้วก็ดุดันผมค่อนข้างที่จะรู้สึกตังหงิดนะตรงที่ว่าเขาอาจจะมาแย่งเลนผมเล่นแล้วผมอาจจะเล่นไม่ได้เลยเพราะว่าผมก็เล่นอยู่แค่เลน2เลนเท่านั้นไม่กลางก็ support นะมี AD บ้างวุฒิก็เอาคนนี้เข้ามาสิ่งแรกที่วุฒิบอกเลยว่าผู้หญิงแน่นอนยังไงก็ผู้หญิงเพื่อนคือวุฒิเนี่ยพูดแบบว่า ยังไงก็เป็นผู้หญิง ไม่รู้ว่ามันอวยอะไรกันนักหนานะหลังจากนั้นคนคนนี้ก็ได้ทำการเปิดเสียงไมค์ ผลปรากฏว่า เสียงเขาเป็นผู้ชาย สวัสดีค่ะ
ดีนะ
เล่นอะไรกันล่ะคะ แบบนี้เลย นั่นแหละ วุฒินี่ค่อนข้างที่จะตกใจนะแต่วุฒิก็ไม่ได้ เอะอะไรมากขนาดนั้นวุฒิก็ได้แต่โอ้โห กูโดนแล้วอะไรอย่างงี้นะซึ่งวุฒิเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เครียดหรืออะไรก็โอเคก็พาเขาเข้ามาเล่นก็เล่นกับเขาหลังจากนั้นเราก็เล่นเกมด้วยกันเธอเนี่ยเห็นว่าผมชอบเล่น support เขาก็เลยถามว่าผมชอบเล่น support เหรอผมก็ได้แต่บอกว่าใช่เราชอบเล่น support คนคนเนี้ยเขาชื่อว่าดรา ชื่อว่าดานะครับเป็นผู้ชายแต่ว่าชื่อดาดราก้อนบอลอะไรเงี้ย อ่ะชื่อในเกมเขาชื่อว่าดากอนนะเป็นชื่อมังกรเลยดากอนแต่เราจะเรียกเขาสั้นๆว่าดาเขาเป็นรุ่นพี่ผมประมาณ2ปีนะแล้วก็อย่างที่ผมจะบอกเลยแหละครับว่าเขามี อุปนิสัยแบบนั้นเลยก็คือเขาชอบเพศเดียวกันนะผมจะไม่ พูดชื่อจริงอะไรเขาผมจะพูดแค่ชื่อเล่นบางทีสิ่งที่ผมพูดอาจจะโกหกขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม นะผมจะพูดชื่อเล่นของเขาเขาชื่อว่าดานะโอเคคุณดาเนี่ยค่อนข้างที่จะพูดแล้วก็แซะๆพวกผมมากเลยเกี่ยวกับว่าเรื่องเกี่ยวกับพวก มุก18บวกแล้วก็อะไรลงไปอย่างนี้ซึ่งพวกผมก็ไม่ได้เอะใจหรือซีอะไรกันแล้ว ไม่ได้เอะใจหรือซีเพราะว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่แบบว่าขนาดนั้นผมกับดากอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆว่าเราเป็นคู่หูที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะปกติผมเนี่ยจะเล่นกับวุฒิวุฒิจะเป็น AD และผมจะเป็น support ให้ตลอดแต่รอบนี้วุฒิพาเข้ามาวุฒิก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งวุฒินั้นจะเล่นอยู่เพียงแค่2ตำแหน่งเท่านั้นเท่าที่ผมรู้ก็คือเขาจะเล่น AD กับ top นะแต่ว่า ในเมื่อ AD นั้นโดนแย่งไปก็คือเอาง่ายๆว่าวุฒินั้นให้ดากอนมาเป็น AD แทนวุฒิก็เลยไปเล่น top ผมก็เลยต้องเล่นเป็น support แทน ผมก็เลยต้องเล่นเป็น support ดูแลดากอนหลังจากนั้นผมก็เอาง่ายๆว่าประคบประหงมดากอนสุดๆเลยก็คือดูแลเขาพาเขาฟาร์มเวลพาเขา last creep พาเขาอะไรทุกๆอย่างเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับแมตช์นั้นผมก็เอาง่ายๆว่าทำทุกอย่างให้เขานั้นได้เงินเยอะที่สุดแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ช่วยเขา kill ให้ได้มากที่สุด และหลังจากที่ผมได้ลองเล่นกับดากอนไป1แมตช์แล้วผมค่อนข้างที่จะถูกใจเขานะเขาเป็น AD ที่ค่อนข้างที่จะเล่นเก่งมากๆเลยแล้วก็เป็น AD ที่ค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆว่ากล้าบวก fight แล้วก็ยืนเก่งมากๆแล้วก็ kite เก่งมากๆนะเอาง่ายๆว่าเขาเป็น AD ที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับผมเลยนะ ในสำหรับผมเลยสำหรับคนคนหนึ่งที่แบบว่าเล่น support แล้วเจอ AD แบบนี้ผมค่อนข้างที่จะ support เขาโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นเลยแต่เพียงแค่ว่าผมสามารถทำให้เขาเกิดได้แล้วก็ทำให้เขานั้นจบแมตช์นี้ไปได้อย่างราบรื่นผมก็ค่อนข้างรู้สึกดีและผมก็บอกคุณว่าคนนี้เก่งเก่งจริงๆเล่น AD เก่งมากผมก็ถูกใจและผมก็ให้เขาอยู่ใน Talk Talk เนี่ยแหละวุฒิกับผมก็ต้อนรับเขาอยู่ Talk Talk หลังจากนั้นเราก็เล่นเกมมาด้วยกันตลอด จนมีวันหนึ่งวุฒิได้ถามกับดากอนว่า ดากอน นายอยู่ที่ไหนเหรอ ดากอนเนี่ยก็ตอบมาว่าอ้าวเราอยู่แถวๆนี้แหละเราอยู่ใกล้ๆวุฒก็ประมาณว่า เราก็อยากจะเจอนายนะทำไมนายไม่ มาเล่นแถวๆบ้านเรามั่งล่ะแบบเราอยากจะนัดเจอเรามานั่งกินข้าวด้วยกันมานั่งดื่มด้วยกันสักนิดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดากอนเนี่ยก็ได้แต่บอกว่า ก็ดีเหมือนกันนะเราก็อยากจะเจอนายเหมือนกันเราอยากจะเจอแจ็คเราอยากจะเจอวุฒและอยากเจอคนอื่นที่เล่นแอลกับนายด้วย วุฒก็ได้แต่บอกว่าอ๋อแล้วนายอยู่ตรงไหนล่ะดากอนก็บอกว่าเราอยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆเลยเราไปหานายได้นะนายอยู่ตรงไหนล่ะคือดากอนเนี่ยเขารู้ว่าผมอยู่ตรงไหนเพราะว่าผมอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพอยู่ในแถวๆปทุมธานีคือ เอาไงว่าดากอนเนี่ยเขาเรียนมหาลัยแล้วมหาลัยเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ แถวๆบ้านผมเลยก็คือเอาง่ายๆว่าเขาขึ้นรถมาได้ ก็มีวันหนึ่งเราได้นัดกันเพื่อที่จะมานั่งดื่มนั่งกินอะไรกัน ผมก็ได้ทำการไปส่องเฟซ คือเฟซดากอนวุฒก็เอาเฟซดากอนให้ผมเราก็ติดต่อกันในเฟซ สิ่งแรกที่ผมได้เห็นเฟซดากอนนั่นก็คือ ใช่ครับ เขาเป็นคนแบบนั้นเขาค่อนข้างที่จะพูดมุกเกี่ยวกับผู้ชายแล้วก็แซวผู้ชายแล้วก็ชอบผู้ชายแบบนู้นชอบผู้ชายแบบมีกล้ามเอาง่ายว่าชอบแบบใจเกเรอะไรอย่างนี้ผมค่อนข้างที่จะแปลกใจแล้วผมบอกดากอนว่า พี่ดากอนครับ พี่เป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่า พี่ดากอนเนี่ยเขาไม่หมกหรืออะไรเลยเขาพูดว่าใช่ พี่เป็นอย่างนี้แหละพี่คือพี่ชอบพี่เห็นกล้ามแล้วพี่ใจเกเรขึ้นมาพี่เห็นแล้วแบบโอ้สุดยอดไปเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้แปลกใจอะไรอยู่แล้วเพราะว่าผมก็บอกว่าเขาชอบแบบนั้นก็เรื่องของเขาเราไม่ยุ่งนะแต่สิ่งที่จะทำให้ผมรู้สึกว่าขนลุกที่สุดนั่นก็คือการเจอกับดากอน ผมกับวุฒเนี่ยเราได้ทำการนัดดากอนมาเจอที่บ้านวุฒผมได้ทำการเก็บเงินกับวุฒตอนนั้นเป็นจำนวนเงินประมาณ 500-600 เพื่อที่จะซื้อหมูกระทะและน้ำโค้กและ เอาง่ายว่าเครื่องดื่มอะไรแล้วแต่พวกผักอะไรอย่างงี้เพื่อที่จะมานั่งกินกับดากอนเอาง่ายว่าเราจะต้อนรับ คือมันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกดีนะว่าเราเล่นเกมอย่างเงี้ยแล้วเราได้เจอกับคนที่เล่นเกมด้วยกันกับเราคือคนที่อยู่ห่างไกลพวกคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมเล่าให้ผมฟังด้วยนะ คือเพื่อนที่อยู่ในเกมเนี่ยผมเนี่ยเคยเจอมาแล้ว2คนนะเป็นสองคนนี้ก็ยังอยู่กับผมปัจจุบันทุกวันนี้เขาก็ยังเล่นเกมอยู่ตามปกติแต่เพียงแค่ว่า2คนเนี้ยผมได้ทำการห่างเหินอะไรออกมาแล้วเพราะว่าพวกเขายังเล่นเกมมันอยู่แต่ว่าผมนั้นออกจากการเล่นเกมมานานแล้วเพราะว่าผมต้องทำงานผมออกมาใช้ชีวิตคือผมไม่ได้อยู่กับเกมแล้วไงช่วงเนี้ยจะมีแอบแบบหลอยๆไปเล่นบ้างกับพวกวุฒิบ้างยามว่างๆอย่างนี้ เอาละเข้าเรื่องของเรากันต่อหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการนัดกับดากอน แล้วก็ ไปนัดพบกับดากอนในสถานที่แห่งหนึ่งเป็นสถานที่ที่เขาได้ทำการนั่งรถลง ผมเนี่ยก็ได้ทำการพาดากอนมาตอนนั้นผมขับมอเตอร์ไซค์เวฟ100ของพ่อ ผมเจอกับดากอนครั้งแรกผมต้องบอกเลยว่า ผมไม่ได้ คิดอะไรแต่สิ่งที่ทำให้ผมนั้นรู้สึกจักกระเดี่ยมแล้วก็ รู้สึกว่า เอาง่ายๆว่า ผมอยากจะตะบันหน้าเขาก็คือตอนที่เขาซ้อนรถกับผมนั้นเขาชอบมาจับเอวผมมาลูบเอวผมแล้วก็ผมก็เนี่ยค่อนข้างที่จะเฮ้ย อย่านะอย่าเล่นแบบนี้ ระวังระวังเอ็นกระตุกเอ็นกระตุกนี่ ลดล่วงเลยนะ ตอนนั้นผมก็แบบว่าไม่ได้คิดอะไรผมก็ได้แต่บอกว่าเอ้ยพี่อย่าจับผมแบบนี้ได้ไหมพี่ดาก็ได้พูดว่าโอเคขอโทษขอโทษ หลังจากนั้นเราก็พาดากอนเนี่ยเข้าบ้านวุฒผมกับวุฒเนี่ยก็ได้ทำการแบบว่า พาดากอนมานั่งกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็แบบว่า เอาง่ายๆว่าเราก็กินกันอย่างมีความสุขอ่ะอร่อยหมูกระทะแซ่บหลายนะผมก็กินกับดากอนอะไรไปแล้วก็ถามไถ่กันพี่เรียนเป็นยังไงบ้างพี่ทำอะไรเป็นยังไงบ้างดากอนก็ได้แต่บอกว่า เราเรียนมหาลัยนี่มันก็ดีเหมือนกันนะผู้ชายเยอะมากเลยหล่อๆเหมือนดาราทั้งนั้นเลยผมก็ได้แต่บอกว่าคือพี่ผมจะถามว่ามันเรียนเป็นอะไรยังไงพี่เขาบอกอ๋อมันก็เรียนเหนื่อยเหมือนกันนะปวดหัวมากเลยเนี่ยพี่ต้องเรียนเคมีอะไรเกี่ยวกับพวกโอ้กลศาสตร์อะไรเงี้ยผมก็อ๋อยากไหมพี่ตอนนั้นคือผมยังอยู่ปวชพี่เขาก็พูดว่า ยากสิมันยากมากเลยปวดหัวมันต้องเก่งอังกฤษมากแล้วพี่ยังไม่เก่งอังกฤษคล่องเลยผมเคยแบบเล่นมุกกับเขานั่นก็คือแบบว่าถามเขาเป็นภาษาอังกฤษเขาก็พูดภาษาอังกฤษใส่ผมซึ่งผมไปไม่ถูกเลยคือเขาเก่งอังกฤษมากเขาพูดแบบ ตอนนั้นก็คือแบบโอ้โห เก่งเกินคนอะไรเก่งนะ หลังจากนั้นเราก็กินข้าวอะไรสักพักพี่ดาเนี่ย ก็ช่วยกันเราเก็บจานผมก็เก็บจานเก็บอะไรกับวุฒิแต่ดากอนเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเล่นเล่นแบบจับตูดพวกผมแล้วก็อะไรพวกผมอะไรอย่างงี้ผมก็ค่อนข้างที่จะอย่า เล่นอย่างนี้กับผมผมไม่ค่อยชอบซึ่งตอนนั้นคือพี่ดาเนี่ยก็คือแบบดื้อแล้วดื้อก็คือไปเล่นไอ้วุฒิจับนมไอ้วุฒิแล้วบอกวุฒิว่าแหมหุ่นอย่างนี้เนี่ยพี่ชอบเลยนะอะไรอย่างนี้ซึ่งวุฒิก็ได้แต่บอกว่าอะไรของพี่นะ หลังจากนั้นพอเราจะเริ่มกลับเอาง่ายๆว่ากลับบ้านก็คือต้องแยกย้ายกันกลับพี่ดาเนี่ยเขาก็ต้องขึ้นรถกลับนะเพราะว่าเขาจะต้องกลับบ้านของเขาเขาคือเขามาเที่ยวเล่นที่นี่ก็คือเขาขึ้นรถมาเนี่ยประมาณ20กว่าโลเพื่อที่จะมาหาพวกผมผมเนี่ยก็ต้อนรับเขาอย่างดีพากินข้าวพาอะไรแล้วก็ ก่อนกลับเนี่ยพี่ดาเนี่ยแกล้งผมหนักมากแกล้งกันที่นี่คืออะไรจับตูดบ้าง และหนักสุดคืออะไรไหมครับ เขามาจับ น้องชายผมนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผม bad มากผม sad สุดๆเลยคืออยู่ดีๆเขาเดินขึ้นมาแล้วก็ควับแล้วก็อ้ายว้ายแจ็ค ใหญ่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้แต่ เดี๋ยว ไม่นะ ฉันโดนจับ ผมก็ได้แต่แบบ พี่เลิกเล่นอย่างนี้ก็ที ผมจะไม่เคารพพี่นะถ้าพี่เป็นอย่างนี้พี่ดาก็โอ้ยพี่อยากเล่นเองไม่มีอะไรหรอกหลังจากนั้นคือ เมื่อพี่ดาปั่นผมผมก็ปั่นคืนโดยการผมชอบเล่นแบบเป็นแนวแบบที่เขาต้องการก็คือแบบโอ้ดากอนฉัน <coughs> อยากจะขุดทองเหลือเกินอะไรเงี้ยดากอนจะบอกโอ้มาเลยแจ็คผมก็ได้แต่แบบโอ้ดากอน โกงมาฉันอะไรเงี้ยผมก็ได้อยู่อย่างนั้นก็คือเล่นเล่นกันแบบนั้นนะ นั่นแหละ แต่พี่แกดันชอบด้วย นั่นแหละแต่เราคือไอเรานี่คือไม่ได้ enjoy อะไรกับขนาดนั้นก่อนกลับเนี่ยผมพาดากอนเนี่ยออกจากบ้านวุฒ และผมเนี่ยได้ทำการเอาง่ายๆว่าพวกคุณเคยเล่นกันอย่างนี้ไหมแบบจับ แบบว่า จับตูดของเพื่อนเนี่ยก็คือเอามือเนี่ยโอบตูดเขาแล้วก็เอามา นั่นแหละมาเช้งกระเดะนะ นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าอะไรนะที่อาจารย์แดงพูดอะ
ถ้าทางถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าคู่
พูดไม่ได้ไงเดี๋ยว YouTube มันติดเหลืองเล่าเรื่องเนี่ยก็ติดเหลืองได้นะตอนนี้ติดเหลืองหลายคลิปเลย3คลิปแล้ว โอเคหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปส่งดากอนเนี่ยตอนที่ผมเนี่ยได้ทำการ เอาง่ายๆ กระดึบหลังเธอก็คือกระดึบบั้นท้ายเธอเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆว่าโก่งให้ผมเลยโก่งให้ผมผมนี่ถึงกับสะแยะเลยว่าอุ้ยตายแล้ว คือเหมือนคนเนี้ย ไอเราคิดว่าถ้าเราแบบ เอาง่ายๆว่ากระเด้งใส่เขาเนี่ยเขาน่าจะแบบกรี๊ดหรือแบบไม่ชอบใจหรือแบบว่าเอาง่ายๆว่าแบบผลักเราแต่นี่ไม่ใช่นี่คือโก่งให้เลยโก่งแล้วแหกให้เลยผมนี่แบบโอ้ วุฒ มึงเอาใครเข้าบ้านวุฒ คือตอนนั้นผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาไงว่า ไม่ได้คิดอะไรละคือแล้วแต่ตามกรรมตามเวรตามกรรมเลยเขาเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าเขาก็ไม่เคยดูถูกอะไรเราเราก็อย่าไปดูถูกเขานั่นแหละครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เจอกับ ผู้ชายคนนี้ที่มีนิสัยเป็นอย่างที่คุณ แฮชแท็กเอาไว้นะครับเขาก็เป็นสระเอกอไก่นะครับยอยักษ์กะลันนะครับนั่นแหละ โอเคก็จบไปสำหรับเรื่องเล่าแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรแฮชแท็กกันไว้ถ้ามันแฮชแท็กเยอะผมอาจจะได้ทำเล่าเรื่องนั้นนะครับแต่ขอเป็นเรื่องดีๆหน่อยนะแฮชแท็กอะไม่ใช่แบบมาแนวเรื่องแบบนี้นะผมขอแหละเอาง่ายๆขอเลยคือมันโอกาสติดเหลืองมันเยอะมากผมไม่อยากจะติดเหลืองแล้วเพราะว่ารายได้ผมก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้ โอเคไปละจุ๊บๆ